อุ๊ยสวยไหมเต้นแล้วสวยไหม
สวยคุณครูเต้นสวยมาก
เป็นความภาคภูมิใจในเอกราช
นะคะ ก็คือเวลาออกแบบท่าเต้นแต่ละคนก็จะรู้ว่าเออแต่ละคนสไตล์เป็นยังไงนะ
สไตล์ไหน
ใครคิดมาใครคิดนะ ใครมี detail นะคะ เวลาเรียนเต้นรำเนี่ย มันก็จะบอกแบบนี้แหละ ว่าใครคิดใคร create ใครมี detail ใครที่เดะๆอ่ะ ใครที่แบบต้องเป๊ะๆนะคะ มันเหมือนกับบอกนิสัยด้วยว่า เออ เป็นยังไงคนสนุก คนร่าเริงแล้วก็
บอกเลยค่ะเรียงคน
detail อะไรหลาย ๆ อย่างจริงนะคะ
บอกเลยค่ะบอกเรียงคนเลยค่ะ
เต้นรำแล้วก็
อย่าเลย
เตรียมเอาหม้อปิดไห
ไม่มีเวลาแล้วลูกจริง ๆ แล้วอยากบอก แต่สนุกทุกคนได้เต็มหมดเลย
ครูเต้นสวยมากใช่
เกรดเอ หมดเลย
ครูแบบเต้นสวยมากอะไรท่าหนูไม่สวยไม่สวยครูเต้นแล้วหนูแบบ
ครูเต้นสวยมากเลย ทำไมนักเรียนเต้นสวยอย่างนี้คะ
ครูแบบท่านี้แบบ
ก็พยายามไง
สุดยอดมากอะ
นักเรียนพยายามไหมคะลูก เวลาเป็นนักเรียนเนี่ยก็ต้องพยายามเวลาครูให้อะไรมาต้องแบบต้องทำให้ได้อะต้องเอาให้สุดนะเวลาเป็นนักเรียนก็ชอบเพราะว่ามันเต็มที่ไม่ต้องคิดอะไรสุดๆเพราะหนูเป็นครู เวลาเห็นนักเรียนเต้นภูมิใจไหม
ใจ
ถ้าเราภูมิใจเลย <laughs> They like it.
พอเต้น สวยก็คุ้มมาก
They like it. They proud to be the teacher uh, and like choreograph นะคะ
เอาปิ๊บ
เวลาออกแบบท่าเต้นนะไม่ยากเลย หนูต้องปล่อยสมองโล่งๆ และสนุกกับเพลง แค่นี้เองนะคะ ก็ทุกคนได้เกรด A หมดเลย A บวก A บวกด้วย เก่งมากนะคะ ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะแบบเออมันจะแบบมันจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะแบบนี้ นอกจากที่จะคิดท่าได้แล้วก็จำท่าได้ด้วยนะคะ พอถ้าเกิดฝึกเบาฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยสมมติถ้าเราได้ไปเรียนต่อเรื่องเต้นรำเรื่อยๆเนี่ยมันก็มันก็ทำได้เอง อย่าเลิกเต้นนะลูกนะ
อ่า
อย่าเลิกเต้นรำมา
yeah
<laughs> week นี้ก็เป็น week สุดท้ายนะคะ ก็ขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่จง ขอบคุณเล
ขอบคุณ
ขอบคุณครูเลมากๆนะคะ ขอบคุณครูปุ้ม ขอบคุณน้องลี่
ขอบคุณครูเป
ขอบคุณคุณเป
ค
ดขอบคุณครูจอนนะคะ
ครูจอน
แล้วก็ขอบคุณเด็กๆด้วยที่ตั้งใจ ขอบคุณจริงๆ all the teachers say thank you to them นะ they แบบ good good students นะคะ หนูเป็นนักเรียนที่ดีมากนะคะ แล้วก็ขอให้ตั้งใจแบบนี้ไปตลอดนะคะ ข้างหน้ายังอีกไกล หนูจะได้เจออะไรอีกเยอะนะคะ ขอให้อนาคตในวงการหนูสดใสสดใสนะคะ
ขอบคุณมาก
เออ <laughs> ขอให้ขอให้เป็นพรีเซนเตอร์คนละห้าล้านห้าล้านห้าล้าน
โอ้โห นะ
เออเป็นพรีเซนเตอร์ห้าล้านห้าล้านอย่างนี้นะ
จะมีใครเอาหนูเนาะ
ห้าร้านใช่ไหม
ออก ออกจากบ้านไปก็พกความสุขออกไปตลอดนะคะ ขอให้หนูประสบความสำเร็จทุกคนนะคะอ่ะ
เผื่อเพื่อนยี่สิบคนด้วยยี่สิบ
ยี่สิบคนมา
ยี่สิบคน
คน
สุดท้ายแล้วมาเอ
โอเค
เอฟ ซี
เอฟ ซี
เย้ขอบคุณค่ะ สุดยอด เปียกกับเปียก
อาย
เปียกกับเปียก
เป็นนักเรียนด้วย
ค่ะ
Last week แล้ว
เฮ้ย ซอกคอเลย ใครยังไม่ได้กอดอีก
To meet you when finish
ขอบคุณค่ะพี่มิวครับ
บอกลูกโป่งไปถามเหรอเมื่อวานที่ลูกโป่งไปถามเป็ดว่าทำไมต้องเป็นมิวอ่ะ
ปอบ ปอบคู่อบอุ่น
โป่งถามว่าทำไมต้องเป็นมิว
ทำไมลูก
อะไรคะ
เมื่อวานที่บอกให้ลูกโป่งถามว่าทำไมต้องเป็นมิวอ่ะที่ให้คู่มิวอะไรเงี้ยพี่เป็ดก็จะบอกลูกโป่งว่าอะไร
อะไร เออลืมไปละ
ทำไมกลับไปกินปลาเดี๋ยวนี้
กลับไปกินไก่ไก่ไข่ไก่โอเมก้า
เออเออพี่
ลืม บอกว่าอะไรอ่ะ น้องลี่อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคลูกเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เดี๋ยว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 เข้ามากินนะคะ เดี๋ยวเข้ามากินนะ
ฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาใหม่ลูก
เอ้ยเราครบแล้วยังนะทุกอย่าง
แข่งขัน แข่งแย่งชิงกันไป
เรื่องอะไร
ยังสงสัยอยู่อีกใช่ไหม
สงสัยอะไร
ยัง ดึง
Not yet.
ไม่มีเวลาอาบน้ำใช่ไหมครับ ไม่มีเวลาอาบน้ำ
เปลี่ยนเสื้อเลย
อ๋อเหรอ เยอะเยอะ